สวัสดีนักศึกษา วันนี้เรามาทำการทดลองที่ 9.1 IR receiver ก็คือ infrared นะ infrared receiver วันนี้เราจะทำการทดลองเกี่ยวกับ infrared วัตถุประสงค์ก็คือให้เข้าใจการเขียนโปรแกรม อ่านตัวรับ infrared แล้วก็เข้าใจวิธีการเขียน โปรแกรมอ่านรหัส แล้วก็นำไปใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ได้ อุปกรณ์ก็จะมี เครื่องคอมพิวเตอร์ไหมแล้วก็ Arduino แล้วก็บอร์ด Easy Module Shield ซึ่งบอร์ดนี้มันก็จะมีตัวรับอินฟราเรดอยู่ตรงนี้ แล้วก็รีโมทคอนโทรล อันนี้เป็นของจริงนะที่ผมจะทดลองให้ดู ก็มี Arduino มีบอร์ด Easy Module Shield แล้วก็ รีโมทคอนโทรล ก่อนอื่นก็บอกว่าให้เชื่อมต่อ Arduino Uno กับ Easy Module Shield นะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ต่อ เนี่ยต่อเข้าไป จากนั้นก็เสียบสาย เสียบสาย เนี่ยเสียบสายเสร็จแล้ว แล้วก็ลง library อันนี้ผมลงเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็พิมพ์โปรแกรมข้างล่างนี้ พิมพ์ไปนะ ผมจะก๊อปไป เนี่ยแล้วก็มาใส่ใน Arduino IDE เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็บอกว่าให้เปิด ส่งไปนะส่งไป เนี่ยคอยดูตัวนี้มันจะเข้าไป เนี่ยเข้ามาแล้ว อัปโหลด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาบอกว่าให้เปิดหน้าต่าง Serial Monitor กดหน้าต่าง Serial Monitor ดู จากนั้นก็ลองกดรีโมท เนี่ยกดรีโมทผมจะลองกดดูนะ เลข0เนี่ยจะเห็นว่า มันมีข้อมูลออกมา เดี๋ยวมาใกล้ๆนะ ตรงนี้ เมื่อกี้กดเลข0นะออกตัวนี้ กดเลข1เนี่ย1ออกตัวนี้ 2 3 4 5 6เนี่ยถ้าเรากดค้างไว้มันจะขึ้นตัว F เนี่ยออกมาเยอะๆจนกว่าเราจะปล่อยมันจึงจะหมดเนี่ย อันนี้คือการกดค้างไว้ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยให้บันทึก กดได้ค่าไหนเนี่ยเช่นอันนี้ ได้ค่าก็บันทึกไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะบันทึกไว้ เอาบันทึกนี้นะ ผมจะก๊อป เนี่ย เอาเฉพาะค่าที่มันไม่ใช่ f ออกมา แบบนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้เลข0นะเลข0อันนี้เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข7เลข8เลข9เราก็ได้0ถึง9เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เขาบอกให้แก้โปรแกรมข้างบนโดยเมื่อกดปุ่มตัวเลขอะไร ให้พิมพ์เลข นั้นออกมาที่ Serial Monitor ตอนนี้เราเขาบอกว่า ไม่เอารหัสที่มันพิมพ์ออกมาเขาอยากจะได้ตัวเลขเนี่ยตัวเลข0ตัวเลข1ตัวเลข2อะไรพวกเนี้ยออกมาแทน ดังนั้นเราต้องเอาแก้โปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องเก็บค่าพวกนี้ เอาค่าพวกนี้ไปใส่ใน เก็บเป็นตารางไว้ มาวางตรงนี้ เราก็ต้องสร้าง ตัวแปรไอ้ unsigned integer ชื่อตัวแปร data แล้ว ก็ใส่เป็นตารางไว้ เราจะเก็บเฉพาะไอ้ตัวที่มันไม่ใช่ f เนี่ยตัว f ตัวนี้ก็ตัดทิ้งเพราะมันเหมือนกันหมด เราเก็บเฉพาะไอ้ตัวที่ ไม่ใช่ f ซึ่งตัวนี้มันก็จะไม่เกิน 65535 ก็คือเป็นแบบ unsigned integer ก็คือ32บิตนะ16บิต16บิต2ไบต์2ไบต์16บิตนะ เนี่ยเราก็เก็บ แต่ภาษา C เนี่ยเวลาเลขฐาน16อันนี้มันเป็นเลขฐาน16ใช่ไหม ภาษา C เราจะต้องใส่ 0x นำหน้าเนี่ย 0x นำหน้า เราก็ใส่เข้าไปให้ครบ0x 0x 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 เนี่ยครบแล้วเราก็ใส่วงเล็บปิด อันนี้มันจะเป็นเลข0นะก็คือเราจะเรียงลำดับ array อันนี้มันเป็น array ตัวแปรแบบ array ไหมอันนี้ตัว array ที่0อันนี้ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9มันมี9ตัว เนี่ย ก็จะเรียงเป็น9 ตัวอันนี้พอหมดก็กดใส่ semicolon เราก็ได้ตัวแปรเรียบร้อยแล้วเก็บค่าไว้ ตอนนี้เวลาเราเข้ามาเช็คเนี่ย อันนี้จะเห็นว่าเวลามันปริ้นออกมาตัวเนี้ยพวกเนี้ย มันจะปริ้นโดยใช้ตัวนี้ ดังนั้นเราก็ต้องเอาค่าตัวเนี้ยเอามา หาค่า ก็ใช้วิธี เปรียบเทียบ ถ้าไอตัวนี้ อะไรนะ ก่อนที่เปรียบเทียบเราเก็บค่าก่อนเอาเป็น data 1 เท่ากับ เซตตัวแปร data 1 unsigned integer data 1 data 1เท่ากับ อันนี้เราไอตัวจะเห็นว่าไอตัวเนี้ยมันมี เดี๋ยว มันมีค่า คือปกติในตารางนี้เราตัดออกแล้วใช่ไหมเนี่ยไอตัว ff ข้างหน้าตัวเนี้ย แต่เวลาเรารับเข้ามาจริงๆเนี่ย ไอค่า ff มันยังอยู่ดังนั้นเราจะต้องทำการตัด ไอตัว ff ข้างหน้าออกให้มันเหลือเฉพาะ4ตัวหลังเนี่ย ให้เหลือเฉพาะ4ตัวหลัง โดยใช้วิธี and กับ ค่า 0xff ก็คือเราก็ทำการมาร์กเฉพาะไอ้มัน4ตัวหลังอ่ะ ส่วนตัวข้างหน้าที่เหลือเนี่ยตัว f ข้างหน้าตัวเนี้ยจะถูกตัดออก ถ้าเราทำการ and กับ ff ff เนี่ย มันก็จะถูกตัดออก ก็จะถูกเก็บค่าไว้ตรงนี้ใน data 1 ตอนนี้เราก็ทำการตรวจสอบ if data 1 เท่ากับที่อยู่ข้อมูลที่อยู่ใน array เดี๋ยวนะ จะเห็นว่าไอ้ array ตัวนี้มันมีทั้งหมด10ค่าไหมก็คือ0ถึง9ดังนั้นเราก็จะต้องใส่ไอ้วนลูปนะ ใช้ for วนลูป เราก็ต้องกำหนดตัวแปรเพิ่มไปเป็น integer count อันนี้ก็คือ นับนะ ตัวนับสำหรับให้มันวนลูป10ครั้ง เริ่มที่0น้อยกว่า10เขาน้อยกว่า10แล้วก็เขาบวกบวก เนี่ยมันก็จะเข้ามาในลูปนี้มาทำการเช็ค อันนี้ก็คือ data เขา ก็คือตัวนับ มันก็จะเอาค่า ที่อยู่ใน array ตัวนี้ data ดึงออกมาแล้วมาเปรียบเทียบกับค่าที่เราได้รับเข้ามาเนี่ย เก็บไว้ใน data 1ตอนนี้ถ้ามันตรงกัน ถ้ามันตรงกันเราก็ปริ้นออกมา เราจะปริ้นค่าเขา ไปเป็นฐาน16ไม่ใช่ฐาน10 แดก decimal เนี่ยนะ แล้วก็อันอื่นก็เหมือนเดิม อันอื่นก็เหมือนเดิม ลองส่งไปนะ เสร็จแล้ว ดู เดี๋ยวลองกดดูนะ กดเลข0นะ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เนี่ยจะเห็นว่าเราก็สามารถทำได้ก็คือ กดเลขไหนมันก็จะออก ค่าเลขนั้นออกมา อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว 3.6 แล้วก็บันทึกโปรแกรมเข้าไป ต่อไปมาดู ข้อต่อไป เขาบอกว่าให้แก้โปรแกรมข้างบน ให้ควบคุม LED RGB LED ก็คือตัวเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตัวสีขาวตรงเนี้ยก็คือ RGB LED ก็คือมี3สีอะ Red Green Blue โดยเมื่อกดปุ่มตัวเลข ตามตารางเนี่ยข้างล่างทำให้ ความสว่างของหลอด RGB LED ลดลงหรือเพิ่มขึ้น แบบเห็นได้ชัด โดยใช้คำสั่งเนี่ยคำสั่ง analog write อันนี้เป็นขาของ LED นะเนี่ย ถ้าสีแดงมันต่อเข้ากับ D9 สีเขียวต่อเข้ากับ D10 สีน้ำเงินต่อเข้ากับ D11 เนี่ย 9 ก็คือสีแดงนะ 10 สีเขียว 11 สีน้ำเงิน เขาบอกให้ใช้คำสั่ง analog write ตัวเนี้ย เขียนเข้าไป ตอนนี้เราก็ต้องมาแก้โปรแกรมแก้โปรแกรม อันนี้เราได้ค่านี้แล้วนะ0 1 2 3 4 6 7 8 9เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็เอาค่าตัวเนี้ยมาเช็คว่ามันตรงกับคีย์อะไรเงี้ย ถ้ามันตรงกับ เลข1ก็เพิ่มความสว่างนะ ถ้าตรงกับเลข4ก็ลดความสว่าง เนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องกำหนดไอ้ตัวค่าความสว่างมันกำหนดตัวแปรนะ ตรงนี้ก็ได้ เขา R เท่ากับ0เขา G เท่ากับ0เขา B เท่ากับ0อันนี้0ก็คือเรากำหนดให้มันมืดก่อนนะไม่ต้องสว่างให้มันมืดก่อน พอเริ่มต้น อันนี้คือค่า ที่เราจะส่งออก เนี่ยออก analog write เนี่ย ตอนนี้พอเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามันโอเค นะ เนี่ยถ้ามันตรงค่าตรงกันก็จะเข้ามาตรงนี้ พอเข้ามาตรงนี้ เราก็ทำการเช็ค if เขาเท่ากับ1ค่าเขาคือค่าที่เรากดเนี่ยค่าคีย์ที่มันออกมาเนี่ยเราปริ้นออกมาเนี่ย เขาตัวเนี้ย ดังนั้นถ้าเขาเท่ากับ1เท่ากับ1ให้ทำอะไรเนี่ย ก็คือเพิ่มค่าความสว่างของสีแดง เนี่ย เราก็ใส่วงเล็บไปก่อนนะ เพิ่มค่าความสว่าง เนี่ยเพิ่มค่าความสว่างเข้าไป แล้วก็ Analog Write อันนี้เอาออกไม่ได้ใช้ ก็เขียนตามเนี้ยเนี่ย สีแดงก็คือ D9 ใส่ขา9แล้วค่า อันนี้ก็คือเขา R แต่เนื่องจากว่าไอ้ค่าเขาตัวเนี้ยถ้าเราเพิ่ม ทีละหนึ่งเนี้ย มันไอ้ตัว LED เนี่ย มันก็เพิ่มความสว่างน้อยไหม เราจะเพิ่มทีละ10ไปเลยนะ เท่ากับ10ก็คือบวกทีละ10เนี่ย แล้วเราก็เอาตัวเขาเนี่ยมาแสดงผล อันนี้ก็ได้ อันหนึ่งแล้ว R ก็คือ red ใช่ไหม ต่อไปก็ green G แล้วก็ blue RGB G B green เนี่ยมันขา10ไหมขา10เปลี่ยนเป็นขา10 blue ก็คือขา11อันนี้ นะ อันนี้มันเพิ่มใช่ไหมเพิ่ม เราต้องเปลี่ยนตรงนี้อันนี้มันเท่ากับ1อันนี้เราเปลี่ยนเป็น2นะ2อันนี้เป็น3อันนี้เราได้เพิ่มค่าไหม ต่อไปเป็นการลดค่า ลดค่าก็คือ456 4 5 6อันนี้ก็เป็นลบลบนะ ลบ ลบทีละ10แล้วก็เขียนเข้าไป อันนี้ถูกแล้ว เดี๋ยวลองส่งเข้าไปดู อันนี้ไม่ได้ใช้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูชัดๆนะ เดี๋ยวผมจะกดเลขหนึ่งนะ นี่นะดูที่ LED เนี่ย กดที่หนึ่งไฟจะติดเนี่ย จะค่อยๆสว่างขึ้น LED สีแดงจะสว่างขึ้น ตอนนี้ผมกดเลข4เลข4ลดค่า ก็จะค่อยๆมืดลง เนี่ย กดเลข2อันนี้กรีนนะสีเขียว ลดลง บู ไม่ออก แสดงว่ามันมีอะไรผิดปกตินะดูบูนี่3 พิน เดี๋ยวเราไปดูขา ที่มันเป็น PWM ก็ใช้ได้เนี่ยเนี่ย ที่มันเป็นไอ้นกบินตัวเนี้ย มี9 10 11ก็ใช้ได้ อาจเป็นบั๊กที่ library ของตัวรับ อินฟราเรด เราทำตามขั้นตอนก็คือ ขั้นแรกก็เก็บค่า รหัส key เนี่ยที่เรากดตรงเนี้ย เอามาใส่เป็น array เรียงไว้ก่อน จากนั้นเราก็ เมื่อได้ค่า เราก็มาทำการวน loop เนี่ย for วน loop ไป10 ครั้งอะวน ว่าเป็น key อะไรอะ เมื่อได้ค่า key มาก็คือค่าอันนี้เรากำหนดว่า ค่า key ก็คือค่าจำนวนเขาอะที่มันตรงกันเนี่ยมาตรวจสอบ ถ้ามันตรงกัน ก็มันก็จะเข้ามาในนี้เนี่ยเข้ามาในนี้ให้ทำอะไรเนี่ย พอเข้ามาในนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะเช็ค key ว่าเป็น key อะไร เป็น key อะไรแล้วก็ให้ทำอะไรเงี้ยทำอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ทำส่งค่าออกไป อย่างเงี้ยเช็คทีละ key อย่างเงี้ยก็ คิดว่าคงไม่ยากนะ ก็เอาไว้แค่นี้